สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft เวอร์ชัน 0.13.0 b1 นะครับ อันนี้ของจริงเลยเล่นได้ 100%
ประสานงากับรถแรงงานชาวเมียนมาค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คนที่จังหวัดลำปางค่ะ ตำรวจสภ.งาวรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 62 ถึง 63 สายงาว 2 หมู่
ของที่มาใหม่ก็มี Redstone
5 ตำบลบ้านโป่งอำเภองาว
Redstone จะวางได้
พ่วงบรรทุกเมล็ดข้าวโพดพลิกตะแคงทับรถกระบะบรรทุกแรงงานสัญชาติเมียนมา
ไม่ใช่ม็อบด้วยของจริงเลยครับ
ภายในรถกระบะพบนายสยามปิ่นทองคนขับเสียชีวิตคาพวงมาลัยพร้อมกับแรงงานสัญชาติเมียนมา 3 คนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางแต่เสียชีวิตระหว่างนำส่ง 1 คนรวมทั้งสิ้นมีผู้เสียชีวิต 5 คนค่ะนายสมคิดรุ่งเผ่าพันธ์คนขับรถบรรทุกพ่วงเล่าว่าขณะขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเกิดหลับในทำให้รถเสียหลักพุ่งชนกระบะที่ขับสวนทางมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บค่ะ
แล้วก็มีนี่ กระต่าย มีเนื้อกระต่ายด้วย
จระเข้กว่า 10,000 ตัวนะคะกำลังอยู่ในภาวะอดอยากค่ะเนื่องจากเจ้าของฟาร์มนะคะถูกกล่าวหาว่าติดยาเสพติดค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฮอนดูรัสนะคะจระเข้กว่า 10,000
แล้วก็
ในฟาร์มแห่งหนึ่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของฮอนดูรัสถูกทิ้งให้อดอยากและตายเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากเศรษฐีเจ้าของฟาร์มถูกยึดทรัพย์นะคะเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินจากการค้ายาเสพติดโดยเจ้าของฟาร์มคือครอบครัวโรเซนตันซึ่งเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลในฮอนดูรัสเกี่ยวกับธุรกิจด้านธนาคารสื่ออสังหาริมทรัพย์
มี กล่องเพลงมั้ง อะไรไม่รู้ฮะกล่องเพลงมั้ง มันก็มีแค่นี้ฮะไม่มีอะไรมาก ก็ผมขอจบคลิปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย